สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้มาปลูกบักฮุ่งครับ เป็นบักฮุ่งพันธุ์แก้วกลางดงนะครับ เป็นพันธุ์ที่เตี้ยนะครับ บ่สูง แล้วเฮาสิฮู้ได้จั่งใดนะครับ ว่าเป็นพันธุ์แก้วกลางดง เวลาเฮาไปซื้อครับ สังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆที่มีติดสวนอยู่คงสิสังเกตบ่ยากนะครับ เพราะว่ามีลักษณะเขาจะมีแขนงนะครับ แขนงเยอะนะครับ เป็นพันธุ์เตี้ยให้ลูกดก เหมาะกับตำส้ม กินสุกก็ได้คือกันนะครับ กินสุกรสชาติจะบ่หวานหลาย สำหรับผู้ที่มักหวานหน่อยๆ ตำส้มตำหยังก็แซ่บนะครับ เป็นพันธุ์เตี้ยนะครับ ให้ลูกดก ในแขนงนี่ที่แตกแขนงแตกกิ่งออกลักษณะนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆ แม้สิต้นน้อยๆนี่ก็มีแขนงหลายนะครับ ผลผลิตเขาให้ดกนะครับ หน่วยใหญ่ ถ้าปรับปรุงดินดีๆเนาะนะครับ ดินดีนี่ก็ บักฮุ่งนี่ก็จะให้ลูกดก ที่ผมปลูกใส่วงซีเมนต์นี่ เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ ในช่วงน้ำฤดูกาลฝนนะครับ ปีนี้เมษา พฤษภา มิถุนานี่นะครับ ถ้ามีฝนตก เฮาก็จะบ่ได้บักฮุ่งที่เป็นโรค หมายถึงว่ามันโสดน้ำนะพี่น้อง หรือว่าตายพายบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เอาสิล่ะครับ เพื่อนๆลองไปหามาปลูกมึงนะครับ ปลูกใส่เข่งใส่วงบ่อซีเมนต์นี่ก็ได้กินนะครับ พื้นที่น้อยๆ เฮาบ่ต้องปลูกหลายต้น ปลูกต้นเดียว เฮาซื้อมาต้นเดียว เฮามาขยายพันธุ์เอาก็ได้นะครับ 3-4 เดือนก็ได้กินแล้วครับ เฮาให้ลูกดก ส่วนแขนงมันเฮาบ่ตัดถิ่ม แขนงบักฮุ่งนี่นะครับ บ่ตัดถิ่ม เฮาก็ตอนเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้คือกันนะครับ ก็จะบ่ได้กลายพันธุ์ เป็นมะละกอที่เตี้ย หน่วยเขาจะดกกว่าเตี้ยชุมแพเด้อพี่น้องนะครับ เพื่อนๆก็ที่ปลูกเตี้ยชุมแพก็ลองหาเตี้ยกลางดง หรือว่าแก้วกลางดงมาปลูกจักต้นสองต้นประดับไว้ในสวนนะครับ ได้กินสุก ได้กินหน่วยดิบ ผมก็จะปลูกในโบก ผมปรุงดินไว้แล้วนะครับ ก็จะปลูกใส่โบก ดินก็ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ บ่อิหยังมากมาย ปลูกบ่เลิกนะครับ ปลูกตื้นๆ เพราะว่าเราจะผสมปุ๋ยใส่เรื่อยๆนะครับ เวลาดินยุบ ก็เอียงต้นจักหน่อยนะครับ เอียงต้นให้ไปด้านพุ้นจักหน่อย <laughs> แขนงเพิ่นหลายครับ กบแล้วครับ เอาฟางปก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 ไว้ ที่เอาฟางกบนี่เพื่อกับเก็กนะ ความชื้นจะบ่ได้ระเหยไปในอากาศนะครับ เนี่ยนะครับ เอาฟางเก่าๆ ความชื้นก็จะอยู่ได้โดนนะครับ ยามหน้าร้อน เดือนเมษานี่ เฮาก็บ่ต้องการให้ความชื้นระเหยไปในอากาศเร็ว ก็จะได้มะละกอประดับสวนข้างคลองไส้ไก่ ผมซื้อมาสี่ต้น แล้วผมจะปลูกจักสองต้นให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะครับ ปลูกก็บ่ยากหรอกครับ บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังมากมาย เพียงแต่เฮาปรุงดิน ดินที่ปรุงนี่ก็มีปุ๋ยหมักนะครับ ผสมแกลบหมัก ดินสองส่วนนะครับ ปุ๋ยหมักส่วนหนึ่ง ขี้งัวหมักส่วนหนึ่ง แล้วก็ใบก้ามปูส่วนหนึ่ง แกลบหมักส่วนหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปพี่น้อง งามเป็นงาม 3 เดือนได้กิน สำหรับผมปลูก <laughs> ก็จะปลูกสองโบกก่อนนะครับ ซื้อมาสี่ต้น ลักษณะเขาก็เบิ่งบ่ยากหรอกครับ ถ้าเฮาไปซื้อแหนงเขาจะมีแขนงหลาย สำหรับพันธุ์แก้วกลางดงนี่นะครับ แตกต่างจากพันธุ์อื่นๆ เยอะเลยทีเดียว ข้อสังเกตก็บ่ยาก ต้นละ 25 บาท เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกเอาครับ 25 หรือ 35 แล้วแต่พื้นที่เนาะครับ บ่ได้ตายตัวว่าราคาต้องคือกัน ราคาก็อาจจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพื้นที่เนาะเพื่อนๆ ก็พรวนๆจักหน่อย เพื่อให้แกลบหมัก ปุ๋ยหมัก แล้วก็ดินนะครับ เข้ากันดี ผมจะบ่ปลูกกลางโบกนะครับ เพื่อให้มีช่องทางเดินระหว่างคลองไส้ไก่ เรียบร้อยแล้วครับ สองต้น ก็ฟางทับด้านบน เพื่อบ่ให้ความชื้นที่เฮารดน้ำได้ระเหยไป ถมหลายก็บ่เป็นหยังนะครับ ฟาง เพราะว่าเขาจะยุบลงเรื่อยๆ ที่นี่ก็จะเป็นปุ๋ย เวลาเขาย่อยสลายไป ฟางก็จะเป็นปุ๋ยอีกทอดหนึ่ง เรียบร้อยครับ <coughs> อีกสองต้นนี้ก็จะใส่โบกเช่นกันนะครับ สองต้นที่เหลือ ถุงดำนี่เราก็เก็บไว้ก็เพาะต้นไม้ได้ครั้งต่อไป แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำตามปกตินะครับ รดมื้อละเทื่อสองเทื่อครับ รดเช้ารดแลงใหม่ๆ นะครับ พอเฮาเห็นว่ามะละกอติดรากดีแล้ว เฮาก็รดมื้อหนึ่งสองมื้อเทื่อหนึ่งก็ได้ บ่จำเป็นที่ต้องให้น้ำทุกมื้อนะครับ เฮาบ่ได้เฮ็ดเชิงธุรกิจ เฮ็ดเพื่อว่าให้ได้มีหลากหลายอยู่ในสวนนะครับ มะละกอ บ่ว่าจะพันธุ์ต่างๆ เฮาอยากได้ เฮาก็ซื้อมาปลูก พันธุ์อื่นๆ นะครับ อาจจะบ่ราคาสูงคือพันธุ์แก้วกลางดงนะครับ จั่งพวกแขกดำแขกนวล หลายๆ สายพันธุ์ที่มะละกอนะครับ ตามท้องตลาดที่เพื่อนๆ เห็น ดกอีหลีเด้อพี่น้องนะครับ ลองหามาปลูกเบิ่งนะครับ ต้นเดียวนี่ โอ้ย บ่ชนะกินนะครับ ตำส้มตำหยัง เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เฮาก็ได้นะครับ ต้นมะละกอสองวงนะครับ เอาโบกซีเมนต์มาเพิ่มความสูงให้จักหน่อย มะละกอจริงๆ นี่ ถ้าเฮ็ดเป็นโคนน้อยๆ เพราะว่ารากเขาลอยนะครับ รากเขาจะบ่ลงลึกนะครับ ดอกจะลอยๆ ไปนำผิวดิน เฮาก็ได้ละครับ ป้องกันการเกิดโรคสำหรับมะละกอทุกๆ สายพันธุ์ละครับ ครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ